รายการแข่งขันครั้งนี้ก็เป็นรายการที่สืบเนื่องจากปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเราจัดรายการ หัวหินโอเพ่นนะครับก็เหมือนกับเป็นการแข่งขันชิงแชมป์ แบบโอเพ่นนะครับประเภทชาย ชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวชายคู่หญิงคู่เยาวชนผู้สูงอายุเหมือนกับแชมป์ชิงแชมป์มาจากไหนเรารับหมดนะครับเป็นรายการโอเพ่นก็ลองจัดปีที่แล้ว4นัดนะครับ ก็แต่ละนัดก็มีเงินรางวัลนัดละ 500,000 500,000 และนัดสุดท้ายก็เก็บคะแนนสะสมของ3นัดแรกแล้วก็มาชิงมาสเตอร์ปีที่แล้วเนี่ยแต่ว่าปีนี้พอดีมีโควิด ก็เลยจัดการแข่งขันไม่ได้ก็พอดีตอนหลังสถานการณ์โควิดของประเทศเนี่ย เริ่มที่จะนิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มาตรการผ่อนปลนของรัฐบาลก็เริ่มให้มีการจัดกีฬาได้เราก็เกรงว่าถ้าไม่จัดเลยเนี่ย นักเทนนิสนักกีฬาของเราเนี่ย จะไม่มีทัวร์นาเมนต์ จะไม่ได้ซ้อมจะไม่ได้แข่ง ฝีมือก็จะไม่ได้สามารถรักษาระดับไว้ได้นะครับเราก็เลยคิดว่าถ้าเกิด รัฐบาลให้จัดแล้วเราได้จัดเนี่ยอย่างน้อยนักกีฬาทุกคนเนี่ยก็ยังได้ฝึกซ้อมยังรักษามาตรฐานการเล่นไว้ได้นะครับก็เลยจัดนะครับโดยภราดรเนี่ยก็เป็น tournament director แต่ว่าปีนี้เนื่องจากเรามาจัดปลายปี ก็จะจัดได้แค่ครั้งเดียวแต่ว่าจะเอาการแข่งขันครั้งนี้ไปรวมกับปีหน้า อีก4ครั้ง นะครับแล้วก็จะมีรายการชิงแชมป์มาสเตอร์ อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าปีนี้เราเปลี่ยนชื่อนะครับก็เป็น Calcom CCAU 4.0 Industry Open นะครับให้เกียรติกับ title sponsor นะครับซึ่งเขามาลงทุนที่ประเทศไทยและก็ได้รับการสนับสนุน จากภาคเอกชนหลายๆแห่ง ฉะนั้นบรรยากาศของการจัดการแข่งขันเทนนิสครั้งนี้ ก็เป็นบรรยากาศของเหมือนกับว่ากีฬากลับมาใหม่ และการท่องเที่ยวก็กลับมาใหม่ด้วยเพราะบังเอิญมาจัดที่เมืองหัวหิน แล้วก็ตอนนี้รัฐบาลก็เปิดประเทศ ตั้งแต่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ และตอนนี้ก็เปิดประเทศทั้งหมด แล้วก็เปิดเมืองหัวหินให้เป็นเมืองท่องเที่ยว หัวหินเขาก็มีโครงการของเขาเขาเรียกว่าหัวหินรีชาร์จ นะครับฉะนั้นการแข่งขันเทนนิสครั้งนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าได้ทั้งเรื่องกีฬาด้วยได้ทั้งเรื่องเศรษฐกิจด้วยได้เรื่องท่องเที่ยวนะครับพอจัดนี่ก็เหมือนกับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฉะนั้นเศรษฐกิจของเราตอนนี้ จะกระเตื้องขึ้นก็ต้องช่วยกันกระตุ้น กระตุ้นหลายๆทางอ่ะกระตุ้นแรงกระตุ้นค่อยก็ดีกว่าที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าตอนนี้ นักท่องเที่ยวก็ยังไม่ปกติที่จะเดินทางเข้ามาฉะนั้นตอนนี้มีอะไรคนไทยก็ต้องช่วยคนไทยกันก่อน นะครับอย่างที่ คนละครึ่งยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ คนไทยเที่ยวเมืองไทยกันอะไรเงี้ยนะครับผมว่าบรรยากาศตอนนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับจนกว่า สถานการณ์เศรษฐกิจจะเริ่มกลับมาฉะนั้นวันนี้ก็เป็นเรื่องของการจัดการแข่งขันเทนนิสนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็รักษามาตรฐานของวงการกีฬาเทนนิสเอาไว้แล้วก็มาจัดที่เมืองท่องเที่ยว ผู้จัดเนี่ยเขาเนื่องจากคุณภราดรเขามีประสบการณ์ ในการจัดประสบการณ์ในการเล่นแล้วเราก็ประสานกับทางสาธารณสุข ของทางจังหวัดอย่างใกล้ชิด นักกีฬาต้องฉีดมา2เข็มก่อนแข่งขันก็ต้อง ATK นะครับผู้ชมผู้ติดตามทุกคน หรือว่าการแข่งขันที่เราจัดสเปซซิ่งจัดที่นุ่งที่นั่งต้องมีระยะห่างฉะนั้นค่อนข้างที่จะเป๊ะ 100% ในเรื่องของ มาตรฐานความปลอดภัยนะฮะ